ปรางอวดลุคเปรี้ยวหลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวคนดังของทางช่อง 3 อย่างปรางกานดาวงขจรไกล เพราะว่ามีผลงานละครปังๆ ออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมนอกจอยังมีภาพความแซ่บออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปแล้วล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ถูกแฟนหนุ่มอย่างโต้งทูพีคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 หลังมีทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน และต้องบอกเลยว่าแม้จะเตรียมสละโสดแล้ว แต่ว่าที่เจ้าสาวของเราก็ยังโชว์ความแซ่บไม่พักเลยล่ะค่ะ พอล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความสวยเป๊ะของตัวเองอยู่ในชุดแบรนด์ดัง ซึ่งเป็นสีเขียวสะท้อนแสง และปลดกระดุมเพิ่มความเซ็กซี่ทำเอาว่าที่เจ้าบ่าวเข้ามาคอมเมนต์แซวเลย และหนุ่มโต้งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยอีโมจิเขาหน้าอึ้งแหมเรียกได้ว่าแซ่บไม่พักเลยล่ะค่ะสำหรับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของเรา เพราะว่าได้ออกมาอวดภาพความแซ่บให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งเรื่องความเซ็กซี่หรือการแต่งตัวนั้นก็ไม่ต้องห่วงเลยล่ะค่ะ เพราะทางว่าที่เจ้าบ่าวอย่างโต้งทูพีนั้นไฟเขียวหมด ไม่ว่าสาวปรางจะอยากแต่งตัวด้วยชุดไหนลุคไหนเจ้าตัวก็ไฟเขียวหมด ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะว่ามีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมยังวางตัวดีมาก พอแม้จะคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือว่าข่าวด้านลบออกมาให้เห็นเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องรอโมเมนต์แต่งงานของทั้งคู่นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแผนแต่งงานกันปีหน้าเลยหรือเปล่า เอาเป็นว่าแฟนๆของคู่นี้ก็ต้องอดใจรอกันไปก่อนนะคะ ใกล้ๆคงจะออกมาประกาศอีกทีเนาะ